ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์โทรมาเตือน จะได้เตรียมรับสถานการณ์ได้ถูก ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ใครโทรมาเหรอฮะ
คุณกลางอ่ะ เขาบอกว่าคุณวิทย์รู้เรื่องหมดแล้ว
รู้ได้ยังไงครับ
ไม่รู้นะเห็นบอกว่ารู้หมดแล้วแล้วก็รู้ดีซะด้วย มืด ฉันขอโทษเลยนะ ฉันทำให้นายต้องเดือดร้อนอีกแล้ว
ช่างเถอะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะพี่ จะพูดอะไรไปอธิบายอะไรไปตอนนี้ พี่ชุดาก็ไม่ยอมเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ ถึงพูดอีกเมื่อไหร่วิทย์ก็ไม่ฟังเลิกฟังแล้ว แม้แต่พี่สวยก็ยังหลอกวิทย์
พี่เองก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกนะแต่ว่ามัน
แต่พี่ก็ทำ
แล้วนี่วิทย์จะเก็บข้าวของไปไหนแล้วจ๊ะเนี่ย
ไปอยู่ที่อื่นค่ะ ที่บ้านนี้มีแต่คนอื่น ไม่มีพี่วิทย์อีกต่อไปละ
วิทย์ฟังพี่นะจ๊ะ ครั้งนี้พี่ใหญ่เขาก็ทำเกินไปจริงๆแต่พี่ใหญ่เขาก็
หวังดี วิทย์ฟังคำนี้จนเบื่อแล้วค่ะ พี่สวยไม่ต้องมาเกลี้ยกล่อมวิทย์หรอก ยังไงวิทย์ก็ไม่อยู่ที่นี่เป็นอันขาด
ไม่เอาไม่เอาเมาแล้วมันคิดอะไรไม่ออก
พี่ใหญ่อย่าคิดอะไรมากเลยครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งยายวิทย์ก็คงจะหายเอง
แต่คราวนี้เราทำแสบมาก ความผิดพี่เอง ไม่ได้นึกถึงจิตใจน้อง ว่าแต่ห่วงเพื่อนอะ
พี่ใหญ่อย่าโทษตัวเองเลยครับ เรื่องมันก็แล้วไปแล้วครับ ผมว่าตอนนี้เรามาช่วยกันหาทางแก้ไขดีกว่านะครับ
สวย
เป็นยังไงบ้างเขายังช่วยยัง
ยังไม่ค่อยยังชั่วเลยค่ะ ตอนนี้แกกำลังเก็บของ เห็นบอกว่าจะย้ายไปจากที่นี่นะคะ สงสัยจะไปอยู่ที่บ้านสวน
เฮ้ยดึกดื่นป่านนี้ไปได้ไงแม่
นี่เรื่องมันจะไปกันใหญ่อย่างที่กลัวไว้ละ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ใครมา
แดง
แดง แดง ไปดูซิว่าใครมา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ใหญ่
มหาวิทย์เหรอ
ครับ
มาหาอะไรดึกดื่นป่านนี้พรุ่งนี้เขามีอะไรก็พูดกัน
เออ วิทย์เขาโทรศัพท์เรียกผมมาครับ
ยายวิทย์เรียกนายมา
ใช่ค่ะ วิทย์ให้หมูหวานมาเอง
เอากระเป๋ามาจะไปไหนอะวิทย์
ไปบ้านคุณป้า หมูหวานไปส่งแล้วนะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
เฮหน้าเล่าไว้ค่อยเล่าให้ฟังแต่วันนี้หมูหวานต้องช่วยวิทย์ก่อนนะ
เอายังไงก็ได้ไปก็ไป
จะไปไหน
ไปอยู่ที่อื่นค่ะ
วิทย์ พี่รู้ว่าวิทย์กำลังโกรธนะ แต่ถึงจะโกรธยังไงก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ที่นี่มันบ้านเรานะ
ไม่ใช่ค่ะ วิทย์ไม่มีบ้าน แล้วก็ไม่มีพี่ วิทย์ ถ้าวิทย์มีพี่เขาจะทำอย่างนี้กับวิทย์เหรอคะ วิทย์จะไม่อยู่กับพี่ๆที่หลอกลวงอีกต่อไป
อะไรนะโอ้โห เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนนี่มันเรื่องอะไรกันวิทย์ทะเลาะกันใหญ่โตถึงกับหอบกระเป๋าออกนอกบ้านเนี่ย
พวกเขาช่วยกันหลอกวิทย์ เขาทำเหมือนวิทย์ไม่ใช่น้อง
เอ้ยเดี๋ยว พี่ใหญ่ว่าทำอะไรเหรอ
เขาวางแผน ให้วิทย์ถูกจับไปอยู่ในป่า คงคิดจะดัดสันดานเรา
เฮ้ยเดี๋ยว ที่วิทย์ถูกจับไปเนี่ยพี่ใหญ่เป็นคนวางแผนเหรอ
ใช่ แล้วเสือมืดกับนายสยาม ก็เป็นคนคนเดียวกัน
ฮะ
ใช่
ป้าไม่นึกเลยนะลูก ป้าไม่นึกเลยจริงๆว่าพ่อใหญ่พ่อกลางน่ะเขาจะทำถึงขนาดนี้ เล่นอะไรกันพิเรนเหลือเกิน ไม่เอานะวิทย์ ไม่เอาลูกอย่าร้องไห้ลูกเอาเถอะเอาไว้ป้าจะจัดการชำระความให้เองลูก
พี่ใหญ่ เขารักเพื่อนมากกว่าวิทย์ ยอมขนาดให้วิทย์ไปลำบากต่างๆนานา เกือบจะถูกงูกัดตาย
พ่อใหญ่เองก็เลอะเทอะจริงๆยิ่งโตยิ่งใช้ไม่ได้เลย ส่วนวิทย์เองก็เหมือนกัน ทำไมลูก ทำไมลูกถึงไม่เล่าเรื่องที่ถูกจับไปให้ป้าฟังสักคำ
วิทย์ กลัวคุณป้าจะตกใจค่ะ
กลัวจะตกใจ ถึงตกใจยังไงป้าก็รับฟังได้นะลูก นี่ทีนี้ลูกจำไว้นะจ๊ะ ถ้ามีเรื่องอะไรนะ่ะวิทย์ต้องนึกถึงป้าก่อน ถึงแม้ว่าป้าจะช่วยอะไรวิทย์ไม่ได้มากอย่างน้อยป้าก็ยังให้คำปรึกษาได้นะลูกนะ
ค่ะ
แล้วที่วิทย์มาเนี่ยพี่เขาไม่ว่าเอาเหรอ
ก็ลองว่าสิคะ วิทย์ไม่อยากคิดเลยวิทย์มีพี่ มีลูกเฮงซวย
อ๋อ ไม่เอาวิทย์ ทำไมพูดอย่างนั้นนะลูก เรามีพี่น้องกันแค่3 คนเท่านั้นนะลูกนะ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะทำผิดอะไรไป ลูกก็ควรจะยกโทษให้เขาสิลูก เป็นพี่น้องกันไม่รักกันได้ยังไงจ๊ะ
เรื่องอะไรต้องรักค่ะเขายังไม่รักวิทย์เลย
ไม่จริงหรอกลูก ป้าว่าที่เขาทำไปน่ะเพราะว่าเขาหวังดีนะลูกนะ แต่ทีนี้ไอ้ความหวังดีของเขาน่ะมันมากเกินไปจนกระทั่งดีแตก วิทย์ ให้อภัยพี่เขานะลูกนะ แล้ววิทย์จะได้สบายใจเองไงลูก นะจ๊ะ
คิดถึงเรื่องคุณวิชุดามืด
ครับ
แกคงรักคุณวิชุดาเขามากใช่ไหม เออ ถ้าก่อนหน้านี้ ฉันคิดได้ว่าฉันไม่เหมาะกับคุณวิชุดา แกก็คงไม่ต้องมาหนักใจอย่างนี้
เราไม่มีทางรู้อนาคตนี่พี่ ตั้งแต่ผมเข็ดจากสุมาน ผมก็ตั้งใจที่จะมีแฟนเรียบร้อยอย่างคุณแหวว ในที่สุดก็กลับมาเป็นวิชุดา
เออ พรุ่งนี้เฮียวิชาติเขาบอกเขาจะไปบ้านสวนนะ เขาจะไปขอร้องคุณป้าให้ช่วยพูดให้
ผมไปด้วยคนนะพี่
แกจะไปด้วยเหรอ
ครับ ผมจะไปพูดกับคุณหญิงผมไม่อยากให้ท่านเข้าใจผิดท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้ววิชุดาจะได้รู้สักทีว่าผมไม่ได้ล้อเล่น
<laughs> ก็ดี ฉันว่าแกจะทำให้วิชุดาเขาหายโกรธได้นะ